Welcome to Thai League ปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ประกาศคว้าตัว แรสมุส ยอนส์สัน หอกวัย 29 ปีชาวสวีเดน หลังจากที่พวกเขาได้เปิดตัวนาเซอร์ บาราชิก อดีตเด็กปั้นของอาร์เซนอล ล่าสุดทางบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ได้เปิดตัว แรสมุส ยอนส์สัน โดยหอกวัย 29 ปี ดีกรีทีมชาติสวีเดน เริ่มเล่นฟุตบอลกับสโมสรในบ้านเกิดอย่าง Helsingborgs IF ในปี 2008 เจ้าตัวลงสนามไปทั้งหมด 97 นัด ยิงไป 27 ประตู พาทีมคว้าแชมป์ไป 4 แชมป์ โดยในปี 2011 เจ้าตัวมีชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่ของสวีเดน โดยลงสนามไปทั้งหมด 2 นัด จากนั้นสโมสรโวล์ฟสบวร์ก ยอดทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมนี ได้ทำการคว้าตัวไปร่วมทัพด้วยสัญญา 4 ปี ค่าตัวอยู่ที่ 3 ล้านยูโร หรือประมาณ 104 ล้านบาท โดยมีโอกาสลงสนามไปทั้งหมด 17 เกม และถูกสโมสรไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตยืมตัวไปใช้งาน ลงเล่นไปทั้งหมด 6 เกม ยิงได้ 1 ประตู จากนั้นสโมสรอัลเบิร์ก BK ครับ ทีมดังจากเดนมาร์ก ได้ยืมตัวไปร่วมทัพในปีนั้น โดยเจ้าตัวพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเดนมาร์ก พร้อมด้วยบอลถ้วย ในปี 2013-2014 โดยลงสนามไปทั้งหมด 19 นัด ยิงได้ 6 ประตู หลังจากนั้นสโมสรอัลเบิร์กได้ตัดสินใจซื้อเขามาร่วมทัพอย่างถาวร ในปี 2014-2016 โดยเจ้าตัวลงสนามไปทั้งหมด 56 นัด ยิงไป 12 ประตู และในฤดูกาล 2016-2017 สโมสรโอเดนเซ่ BK ได้ยื่นสัญญาให้กองหน้าร่างโย่งด้วยสัญญา 2 ปี และเจ้าตัวลงสนามไปทั้งหมด 56 นัด ยิงไป 8 ประตู ก่อนจะหมดสัญญากับทีมในปี 2018 และย้ายมาร่วมทัพสโมสรในบ้านเกิดอย่าง Helsingborgs IF โดยเจ้าตัวลงสนามไปทั้งหมด 16 นัด ยิงไป 7 ประตู ก่อนที่เลก 2 ฤดูกาล 2019 สโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด จะคว้าตัวมาร่วมทัพ โดยเจ้าตัวจะสวมเสื้อหมายเลข 20 ลงสนามให้กับทีมในเลกที่ 2 หลังจากที่เจ้าของเสื้อเบอร์เดิมคือจาเวียร์ ปาตินโยที่ถูกทางด้านของราชบุรีมิตรผลยืมตัวไปใช้งาน